เส้นสมองของคนที่มีสัมผัสที่ 6 ค่ะ ก็คือจะมีเส้นสมองที่ลากยาวมานะคะ แล้วก็แตกออกเป็นสองง่ามนะคะ ลักษณะก็คือแตกออกตรงระหว่างตรงกลางๆนะคะ แล้วก็เส้นหนึ่งเนี่ยยาวมาถึงอังคารนอก และอีกเส้นหนึ่งลากยาวลงมาตรงบริเวณเนินจันทร์ค่ะ วิธีการแบ่งโซนพื้นที่ของเนินก็ใช้วิธีนี้นะคะ ใต้โคนนิ้วก้อยค่ะ ข้อที่ 3 ลากยาวลงมาถึงสันมือ แบ่งเป็น 4 ส่วนเท่า ๆกันนะคะ แล้วก็เนินพุธก็คือตรงบริเวณนิ้วก้อย ลากยาวลงมาตรงนี้ค่ะ และใต้นิ้วก้อยคือพุธนะคะ บริเวณนี้คือเนินอังคารนอกค่ะ และสันมือด้านนอกตรงนี้คือเนินจันทร์นะคะ จุดสังเกตของเส้นสมองของคนที่มีจิตสัมผัสที่ 6 ก็คือ 1. เส้นสมองลากยาว ผ่านมาถึงเนินอังคารนอก1เส้น และแตกง่ามลงมาข้างล่างยาวถึงเนินจันทร์นะคะ บุคคลที่มีเส้นสมองชนิดนี้จะเป็นคนที่มีความมีสัมผัสที่ 6 ที่ไวมาก ชอบไสยศาสตร์ความลึกลับ มีลางสังหรณ์แรง แล้วก็ชอบค้นคว้าในศาสตร์พยากรณ์ในทุกๆ สาขา คือจะมีความใฝ่รู้ แล้วก็เขาเรียนได้นิดๆหน่อยๆเขาก็สามารถที่จะต่อยอดหรือว่าสามารถที่จะเข้าใจในศาสตร์เหล่านี้ได้ค่อนข้างลึกซึ้งนะคะ